คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องวิวาห์ว้าวุ่น ในวันนี้มีฉากที่3นักแสดงหญิงของเรื่องจะมาทำให้คุณผู้ชมได้หา และฉากที่ว่าก็คือฉากทำครัวกันจนหน้าดำ สามนักแสดงหญิงที่ว่าประกอบไปด้วยหนูน้อยลูกสาวใช้ จากเด็กหน้าใส กลายเป็นเด็กหน้าดำ สาวใช้จากที่เคยสวยใส ก็ต้องกลายเป็นสาวใช้หน้าดำ และนางเอกสาวหน้าขาวที่ต้องแสดงสปิริตทำหน้าให้ดำเพื่อความหา อันนี้ดำแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ ดำ ขนาดนี้ ส่วนอันนี้ ดำ ตางขนาดนี้ แต่นางเอกเนี่ย ดำ แค่เนี่ย เอ๊ะ จะอยากจะรู้ว่า ความยุติธรรม มันอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือ ไร
คุณผู้ชมค่ะเมื่อเห็นว่า Chompoo จะออกแนว แอะ ติดสวยมากกว่าหา เคนธีรเดชพระเอกอันดับหนึ่ง และพุดเดิ้ล แอะ ให้คนใช้อันดับหนึ่ง จึงช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้ Chompoo ยอมทำหน้าดำกว่านี้
อะไรอะแบบมันไม่ใช่
มันน่ารักไปอ่ะฉันทักแล้ว
อ่ะมันดูเป็นแบบว่า มีตรงจมูกงี้
ทุเรศและทีฉันให้เต็มเหนียว
ป้ายกันแถวนี้นะ คือมันเห็นแล้วไม่ขำไง
แต่งเอง
มัน
ไม่ได้แต่งเอง
อันนี้มันเห็นแล้วไม่ขำเลยอ่ะ
ไม่ใช่ต้องขำนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยขำมาก
มันแบบสวยงาม
ทักไปแล้วบอก Chompoo อะไรอ่ะเป็นกระต่ายน้อยไม่ใช่อ่ะ
แบบสวยมากอ่ะดูแบบ สวยถ้างั้นทำเป็นอย่างนี้เลยดีกว่าเป็นแมวเลยดีกว่าเอา
เอามาล่ะพระเอกของ
นะนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะตรงเนี้ย
มันน่ารักไปอ่ะ
ๆไม่ใช่เดี๋ยวต้องทำงานต่อลำบาก
หลังจากขอร้องก็แล้ว ปลอบก็แล้ว Chompoo ก็ยังไม่ยอมทิ้งความสวย ก็ถึงเวลาที่พุดเดิ้ล จำเป็นจะต้องใช้ไม้ตายเพื่อจะกระตุ้นให้จิตสำนึกแห่งความเป็นนักแสดงของ Chompoo กลับคืนมา
อย่างเงี้ยจะเข้าไปให้ถึงที่สุดของวงการบันเทิงชมไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงวงการบันเทิงแบบพี่ได้
ฮันนี่บันนี่มากเลยอ่ะใช่ป่ะ
ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงฉันเป็นนางงามฉันไม่ได้อยากเป็นนักแสดงอันดับหนึ่งฉันเป็นนางงาม
จบข่าว แอะ ปีหน้า เจอกันที่เวที Miss Thailand World เลยดีกว่าค่ะชม
ฉันเกิดมาเป็นนางงาม